บัตรประกาศ
เออคันแล้วดูปลูกกูก็เฮ็ดหัวให้มันแล้วก่อนอย่างอยากซื้อ
อืม เอามาไล่ๆได้
เออคันแล้วมันมีคันแล้วมันหัวแล้วนะมันบ่ยากดอกอันนี้หัวยังบ่แล้วเป็นหนานก็ยังบ่ได้เป็น
<laughs> เอ้าผู้คอยเอาบอกเลยบอกบอกบ่ลาวบ่ลาวซื้อให้ตานางเลยเด้อเออเออ เจ้าหูแล้วบ่
จักแล้วข่อยสิจักนำบ่
เขาบ่ได้ฮู้คือกันนะ
ข่อยสิฮู้นำบ่พวกเจ้าคุยกันแนวใด ถ้าให้เฮ็ดแล้วก็
หัวแล้วโคยเขาบ่ได้คุยได้
อืม
เขานี่ก็คิดวังนี้ วัง
สิได้ขุดนะ ขุดน้อยเดียวนะนะนะ
คือตัวนี้ให้ใน
โอ้
ได้บัวเลย
ย
ตัวนี้ก็คุด
ก็ขุดเป็นหนานไว้ก่อนตี้เดียว
คุดเอาไว้
เห็นว่า ไม่ใช่ได้ขุดนะ
อันนี้คือปลูกบักพริก
โอ้ยปลูกกับหัวกันยังบ่ได้แล้ว แม่เขากินหมดแล้ว
พออยากได้ตะนางเขา
อืม
รู้จักเลย
อยากได้มันก็บ่มีแล้ว
เอ้าบ่ลาวบ่ลาวเอา
ถ้าเบาลาวมาผู้เหลว
ไปซื้อทะนางให้มันบอก
อืม ก็ถ้าเรามาก่อน
นะก็สิปลูกนี่เด้อก็สิบอกเจ้า
อืมปลูกหยังอ่ะ
บอกพริก มักแตง
อืม
มะเขือ
อืม
นะ หมดเท่านั้น บัตรประกาศ
เออคันแล้วดูปลูกกูก็เฮ็ดหัวให้มันแล้วก่อนอย่างอยากซื้อ
อืม เอามาไล่ๆได้
เออคันแล้วมันมีคันแล้วมันหัวแล้วนะมันบ่ยากดอกอันนี้หัวยังบ่แล้วเป็นหนานก็ยังบ่ได้เป็น
<laughs> เอ้าผู้คอยเอาบอกเลยบอกบอกบ่ลาวบ่ลาวซื้อให้ตานางเลยเด้อเออเออ เจ้าหูแล้วบ่
จักแล้วข่อยสิจักนำบ่
เขาบ่ได้ฮู้คือกันนะ
ข่อยสิฮู้นำบ่พวกเจ้าคุยกันแนวใด ถ้าให้เฮ็ดแล้วก็
หัวแล้วโคยเขาบ่ได้คุยได้
อืม
เขานี่ก็คิดวังนี้ วังนี้เขาสิปลูกบักแตง วังนี้
เออก็ปลูกขุดขุมมันก่อนเนี่ยปลูก
บักแตงบักตางพู อยู่ไกลๆ
ยังบ่ได้เป็นขุมเป็นบ่อว่าซั่น ยังบ่ได้เฮ็ดว่าซั่นเฮ็ดเป็นขุมก็เฮ็ดหัวอ้อมคักแน่
หัวคักๆเลย
เออ
ค่อยสิเฮ็ดแบบนั้น
หัวยังบ่ได้มีอยาก อยากได้แหละ
ข้อยอยากได้อีหยัง ผักหอมข้อยอยากได้
มันก็บ่ได้แล้วเฮ็ดแล้วก็เออ
อยากได้ผักบัวนี่
ขนานผักบัวก็ยังบ่มีได้ใช้นานมัน
อืมก็พูดเอาโลดสำหรับ
ไม่ก็ขุดก้อนแหละยังได้ อันนี้ขุดก็ยังบ่ได้ขุด อยากได้แหละมันคือสิได้
อยากได้
ได้ก็มันก็บ่ได้ปลูกคือเก่าแล้วต้องมีเออต้องเห็นขนานมันเป็นขุมมัน
พอนุ่นว่าอยากตัดอันนี้บ่เห็นตัด ผู้ผู้คอยเว้าให้พรตัดไม้นี่
อืม
นี่ใบไม้ตัวนี้ ตัดลูก คอยคอยอยากปลูกผักบัวผักบักผักหอมนะ ที่ปลูกบักพริกบักพอก ให้ชาวไร่ซื้อให้
อืม อืมให้
บักพริกบักพริก
ให้ขุดก่อนยังปลูก ขุดเป็นนานเป็นนานเป็นร่อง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 เห็นแล้วเออซื้อมาปลูก หัวกันมันแล้วมันแน่นหนา
อันนี้บ่จ้ะเป็นรังบ่นี่
อืม อันนั้นเป็นขุม
เป็นคุ้ม
เออ เจ้าเห็นบ่กับปลูกผักบัวเป็นนาน
คุ้มใหญ่ๆหั่นบ่
หรือว่าเป็น เป็นคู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 ไปนะ
โดย คูใหญ่ๆ
เห็นบ่ เออ
เจ้าเป็นบ่เจ้าขุด
หน่วย ข่อยบ่เป็นดอกข่อยก็ให้เจ้าขุดกับผัวเจ้าก็ขุดไว้ มันยังสิได้ปลูก หัวก็เห็นให้มันแล้วอันนี้ยังบ่ได้เฮ็ดยังแล้วจักอย่างปลูกเลย
จักอีก
มันปลูกได้บ่ฉันงัวแบ้เขาก็กินแล้ว
อันนี้ตำตัวนี้โลดเอาไว้ เราซื้อ ข่อยเป็นข่อย โอ้คอยอยู่นี่คอย ให้ ลูกคอยไปไล่แล้ว
ไปยังไปไหล
คอยอยู่ ไปไล่หมูไปไล่ควาย
ไปไหลแนวใดเฮ็ดหัวให้มันแน่นเห็นบ่นั่นหัวพอนุชเราเฮ็ดแบบนั้นมันแล้วแบบนั้นมันก็ปลูกได้
ปลูกได้
เอออันนี้ยังบ่ได้แล้ว ปลูกแนวใด
อันนี้เนี่ยสิเฮ็ดได้ใช่ ไม้อยู่นี่
เอาสิ สิเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดหัวก็ยังว่าเฮ็ดหัวก่อน
หัวได้ ไม่ก็อยู่ที่นี่
ไม้ก็ยามันเหลวก็เฮ็ดหัวคือลาวนะเห็นบ่ แบบนั้นมันยังสิชื่อมาแล้วก็ได้ปลูกโลด อันนี้
แบบนี้ได้ใช่
แบบนี้มันยังปลูกบ่ได้
มันปลูกบ่ได้
พุ่นกันยังบ่ได้มีหัวพุ่น
ปลูกนี่
เจ้าเห็นว่าของพ่อนุชเราเฮ็ดหัวเราเฮ็ดคือเจ้าว่าซั่น
บ่
ห่าน
มันปลูกเลยเลยพอมันปลูกบักพริกบักแตง
เออ
บักแตงแล้วยังบ่มี
เราเฮ็ดคือเจ้าว่าซั่น
บ่
ห่าน
บ่ได้เฮ็ด
เราก็ต้อง เฮ็ดหัวดีๆแล้วก็เราปลูกมันก็ยังได้บัดนี้
เฮ็ดหัวดีๆก็ได้
อืมอันนี้หัวก็ยังบ่ได้ไปชังก็ยังบ่ได้อยากปลูกเลยมันสิปลูกได้ไปชัง เจ้าสิปลูกไปชังให้กิน
อยากแม่กิน
เจ้าสิหว่านนี่เขาก็เหยียบแล้ว หรือเขาเหยียบหรือว่า แบ่ไปชังงัวควายเขากินแล้ว
กินเถอะ
มันก็แล้วแล้วเจ้าสิได้กินบ่ฉันเจ้าก็ต้องเฮ็ดหัวคือลาวก่อน เดี๋ยวชื่อมาให้ดอกคันเฮ็ดนะ เจ้าบ่เฮ็ดแบบนั้นบ่ขุดแบบนั้นห่วย ชื่อมาก็บ่ได้ปลูกคือเก่ามาแล้ว
บ่ได้ปลูกเลย
ต้องเห็นหัวต้องเห็นหยัง
ขุดแต่นี่ ขุดแต่นี่ขุดอัน อ้อมไปหมด
อืม มันยังได้กิน
พอได้กินนะ
อืม
ไม่ได้ประคอน้ำอื่นน้ำมันหรอก
มันยังได้กิน
ปลูกเอง
ปลูกเองให้ไรก็แล้วเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังให้มันแน่นมันหนา
มันเป็นคนเลยปลูกเอง ค่อยชีบอก
เฮ็ดให้มันแน่นมันหนานะแต่ปลูกเองก็ยังปลูกดอก มันบ่แน่นบ่หนามันปลูกเองเนี่ยใด แม่นละว่าข่อยเว้า
ดู
แม่คอยไล่ด้วยหัน
เฮา
แม่หัวปลาจนเอาของคอย
เอาหยังนะ
เอาใส่ศอกของคอยบ้าง
เอาเฮานำเจ้าบ่
บ่
ให้บอกบอกปลาลุงซื้อให้ดู อยากได้บ่จ้อย
อืม
คนเพ่งอยากได้ใช้โศกเด้อ
บ่จักเลยไปจังสู้
นี่แบบคออันนี้แล้วนี่ นี่มันเป็นแบบนี้
ไปยังไงเลย
อยู่หูยังเลย
ข่อยบ่จักเนาะจักไปสั่ง
นี่โอ้โหเจ้านี่โอ้โห นี่คนเพ่งอยากได้แบบนี้นี่
อย่างกระติ้ว
อยู่ตลาดอันนี้
อืม
หัดผมนี่
เออแนวหัดผม ผมว่าอย่างกระติ้วก็รู้จักแล้ว อาโชโอ้สั่งอาโช
ใช้โชค
ข่อยบ่จักอาโชเชฟ สั่งเว้าแท้
มันเพ่งแล้ววะครับ
เราจะนิ่งใจเบิ้ลตง่ายเฮิบ นี่เฮิบ
เสียไปมันหยัง
แม่อยาก แม่อยากได้แบบนี้ลูกก็อยากได้คือกันนี่
อืม บอกป้าลุงป้าลุงเอ้ย
ชื่อให้แน่
ซื้อให้น้องบุญเพ็งนี่เด้อ
มองโลกจ้ะ
บอกนะแม่
มองไหม
บาลุงคือหางเพลงเด้อ
หยังแหละบอกเพิ่นแล้วอีหยังเลยซื้อให้นะ
แค่เศร้า
ฮะ
แค่เศร้า
นี่ยังดับคอนี่บอจ้อยนี่
อ๋ออย่างหัดผม
นั่น โน้
เออว่าอย่างฉันก็คือในอาโชอาโช
<laughs> ไปพูดยังเด้อ
ค่อยแล้วงงเลยมันตึบ
จะบู๊จ้ะ
พะยู เจ้าเห็ดอย่างไรเห็ดคือปึกแท้
คือคือเงาเลย
มัดได้ไหมผมนะ
มาไปสิ เบิ่ง
นั่งหาแล้ว
เงาลาย
น้องหลอยมัดผมพี่น้อง ปลูกไปเชิงอันนี้ ไปเชิงก็ยังบ่ได้ขุด
อย่าปลูกบักพริกนี่ มาซอยซอยนี่
ปลูกก็ ให้มันเห็ดหัวให้มันแล้วก่อน
พออยากปลูกผักบัว
นี่เห็ดหัว
มันนี่
อ้อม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 คือพออนุชเห็ดนะ มันก็สิได้
ออมตาราง นี่ออมเป็นนี่ ออมพุ่น
เออ
ไปพุ่น
แกเห็นให้มันทีทีเด้ที่เห็นว่าของเราเห็ดทีทีไก่ยังบ่เคลีย
ค่อยเห็นแล้ว
เออ
ให้ผู้เฮ็ดแล้วตอนเฮ็ดนี่นี่ เฮ็ดอันนี้ ไปพุ่น อันนี้
หนาวที่เดียวสิถาม
อันนี้สิปลูกบักพริกนี่ค่อยว่าเลย
อืม
อันนี้อันนี้สิโปบักอันนี้อันนี้สิโปเปรี้ยว
สิปลูกบักพริกแล้ววังนั้น
นั่นแหละปลูกหยังกะต้องเฮ็ดหัวก่อน
งามได้ปลูก
เรียก
ปลูกตะไคร้ตะเข้ปลูกหมดทุกอย่างนั่นแหละ
ทุกอย่างแล้ว
ใครมาเฮ็ดหัวบ่เฮ็ดหัวแล้วสิปลูกได้แนวใด
เฮ็ดหัวแล้ว
อืมบ่เฮ็ดหัวมันก็ปลูกบ่ได้
เอ้าก็ ผัวคอยบอกบ่าวลาวบ่าวลาวซื้อให้ตะนางนี่เออ ซื้อตะนางได้เฮ็ดหัวแล้วบ้านบอกจัง
เอามันก็ต้องเฮ็ดหัวก่อนตัวเนาะ
เฮ็ดแบบนั้นแล้ว
มัน บ่เฮ็ดหัวมันก็สิเป็นบ่ซะ
มันเป็นงามเลยมันมันบุ
หยังคือกันแล้วมันก็ต้องใช้หัวหมดแล้ว
ผักบัวผักแมวผักหอมผักอิหยัง
อืม
ผักอิหยังเฮาเจ้าอื่น ภาษาเจ้าอื่น
คือกันนั่นแหละผักบัวคือกันนั่นแหละภาษาข่อยก็ได้
คือกันนั่นแหละ แม่นผักหอมไหมจ๊ะ
กับผักหอมคือกันนั่นแหล้ว
ผักหอมบ่
ภาษาเจ้าเอิ้นผักหยังผักอาปืด
<laughs> บ่คือกันนั่นแหละ ผักเตงก็ให้บักเตง
เดี๋ยว
บักเตง
อืม
บักคลัมปีอื่นอายายา
ไปทางผักกะหล่ำปี
บักคลัมปี ซื้อบักพริก บัก บักเตง ปลูก เจ้าอยากกิน พออยากกินก็สิปลูก
ขุดหนานมันนี่ ขุดเป็นหนานแล้วก็ เราพริกมาสิหวานสิบอกหวานวิธีหวานใครมีหนานก่อน
เด้อ
มันบ่อยากซื้อมันออก
เด้อ เฮ็ดเอาโลดเฮ็ด
น้องหลอยเจ้าเห็ดบ่เป็นให้ผัวเจ้าเห็ดผัวเจ้าก็บ่เห็ดเนาะ
เฮ็ดแล้วผัวได้เฮ็ดคือกัน มันเว้าข้อยทาตะนางเว้าลาวซื้อให้ก่อน เว้าลาวสิซื้อตะนางมันเว้า
เฮ็ดอันนี้ก็บ่เฮ็ดจักเทื่อ
อ้าวมันมันคุมมันมันมันผุดเดี๋ยวดิ
ก็ว่างก็ว่างฮ่าฮ่าก็ว่าง
พอนดเราเห็นสนใจเรายังเห็ดโลด
มันเฮ็ดโลด
คอยอยากเห็ดพอคอยบ่
บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินแล้วมันก็บ่ได้แล้ว
ไผสิซื้อเรื่อยๆจักบ่มีเงินมีคำ
อืม
ไผสิซื้อ เงินคำบ่มี
มันก็เฮือนกันยังบ่ได้แล้วนี่
เฮือนได้ยังบ่ได้แล้ว
อืม
นี่ จะน้ำได้รู้
มันก็ต้องเบิ่งก่อน แม่นละว่าเขาเอา
โดย
มันก็ต้องเอาทีละอย่าง เจ้าก็ต้องเฮ็ด เออเฮ็ดจอนหัวก็เฮ็ดดีๆทีๆอันนี้ต้องห่างๆไว้ในห้วยช่างมันบ่เข้า อันนี้เจ้ากันงูอะ
ต้องที่ที่
บาดแบ้ได้ฉัน ไก่กาได้ฉัน
อุ้ยเบคอยอยู่นี่คอยปลายทิศนี่
ไล่แล้วเผื่อจะเห็น
ปั่นเลยตุทุดมันโล
เผื่อจะ
คอยเห็นหน้าตาคอย คอยตาคอยเห็นคอยบ่ได้นอน คอยเห็น
บ่กลางคืนได้ฉัน
คืนที่คอยเห็นก็เยืองไปลูก
บ่
โอ้
บ่ได้พันบ่นอนกลางคืน
บ่บ่ได้พันเนี่ย
แม่น
คอยพันตอนนั้นเลยว่าจอคอยสิบอกเจ้า
พันตอนใด
เมื่อคืนนี้คอยพัน นี่ จักไม่ได้คอยพันเทิม ตัด ตัดมือคอยนี่
อืม
เอาจักไม่ได้ บ่ฮู้คนนะหน้าฮู้คนตัดมือคอยนี่
อืม
ตัดทิ่ม คอย เช่นไรคอยอยู่หุ่นแม่นี่ คอยไปอยู่อยหันไปอยู่อยหันคอยบ่ได้อยู่เฮือนนี้คอยไปอยู่หัน
อืม
จับเอาไว้คอยคอยดึงไปเลย
เออ
แบบนั้นคอยพาผ่านเทิง เมื่อคืนนี้คอย
แบบนั้น
แบบนั้น
เออ
จับคอย มันตัดตัวนี้ เลือดออกอือเขาก็เห็นคือลายเถอะเลือดนะบอกว่ามาให้ตัดแล้วมาให้ตัดลายตัดซำนั้น บอกว่าบ่ให้ตัดลาย แบบนั้น เลือดก็ต้องเวาออกนี่ ตัดแบบนี้
อืม
ตัดสั้นๆนี่โอ้ย ตายแล้วคอยไปบ่ได้เจ็บบ่
ไผถามมาเจ็บบ่
คนคนหันลาย จักแล้วผู้ชายผู้หญิงถาม
อืม
คอยก็ เป็นลูกเปาะเลยเลย
อืม
ลุกไปเลย ไปคอคนไทย
ไผให้
คอยนี่แล้ว
มันไม่ได้จับคอย
มันเพ่งนอน คอยหูยังดียังดี มาก็สิตัดก็สิไปขายนี่เลือดเจ้านี่ก็สิไปขายได้
อืม อืม
ใส่โลดหลีกหันอันหลีกนึงออกบ่จัก <laughs> อีลี่คอยพันเห็น พันเห็น
บ่า
หืม
บ่าลุงคอยไปได้น้ำคอย คอยเอ
ตัดคอยบางนี่ ตัดอันนี้พุ่นนี่ลงโอ้ยเลือดลาย
อืม อืม
ตัดเบิ่งก่อน
อืม
ลายมันเลือด โอ้
ปีว่า
โอ้เจ็บแล้วโอ้
บ่เจ็บเลย
เจ็บแล้วพาชูบ่เจ็บ ไปทานเลือดออกแล้วเลือดออกแล้วคอถึงไห้ถึงหอง
อืม
คอถึงไห้ถึงหลองโอ้
อืม
บ่จอยถึงคอยผ่านเห็นแบบนี้เจอใช้โลกทึบไปลีกมัน
เลขไปชัง
จักแล้วคอยดู
เอ้า บ่ถือรถ
เห็นถึกแล้วชื่อให้คอย
จักถือเลขไปชังเลขหยังแล้วบอกมาติเด้อ
พี่
จักแล้วเฮ้ยคอยได้บ่ฮู้ได้
น้ำพี่น้ำพี่น้ำพี่ล่ะ
คอยฮู้เท่านั้นไป
ห่วย
อันนี้มึงคอยนี่ผ่าได้ ผ่าติผ่าโลก
อืม หากจักเลขไปสั่งพระจิจัก
จักเล็กบ่ช่างคอยได้บ่ฮู้
น้ำพี่เกากับพานเธอมา
เจ้าต้องรู้จักตัว
ไม่
ผ่านเฮิงไว้ยังบอกปอลุงอยู่
พานเธอมาไปเจ็บ
นั่นมันเพ่งว่าผ่านเฮิงไม่ค่อยตาย บอกว่าบ่จอย
อืม
มันเพ่งบอกแล้วผ่านเฮิงไม่ค่อยตายมันบอก
เดี๋ยวจะตาย
อืม
เป็นหยัง
จักแล้วมันบอก
เป็นยังไงเรา
เลือด อ้าว
อ่ะ
หนักมาแต่เลือดเอาเจอเจอกินไหลอาสมนามาได้
มันเพ่งว่าเลือดออก พี่หันถือผ้า
อืม ผีถือผ้า
ถือผ้าแล้วตัดคอค่อยคอนี่คอคอนี่นี่
อืม อืม
มันเว้าท่าก้อนก็สิตัด ผู้คอยย่างตีมีกุนกุนโลดคอยยอก
อืม
ยองไปคอยไปอยู่คืนนี้ไปโลด
ไปใช้
ไปอยู่คืนยานุษนั่นแหละคอยยานคน คอยเบาเลยดิ จักไม่ได้คอยอยู่คืนนี้เอ้า ไป คนตัดคอย ถือผ้า
คนตัดคอ
ถือผ้า
มูอมบิ
จักแล้วน้องก็มุ้ยน้องเจ้าน้องปูทีแล้ว
อืม ที่
พอได้คือบ่ได้ ซองเห็นคือกันนั่นแหละ
โอ
เกา
้
เกา
วันเพ็งนี้ นี่นี่ตัดออกเลยนี่ว่าบ่มันเป็นเล็กน้อยก็บ่ให้ตัด นี่จอกอายจอก เลือดออกอัน
เจาะเงา
ขอผ่านเห็นคือว่า
อืม
มื้ออื่นบ่ได้มาบ่พ่อจ้อย
จักแล้ว
บีโอ
ลุงพลบ่ได้มาเนาะ
อืมเบิ่งก่อน
บีโอบีโอ บีโอเกา เกาตัว
อ้าวเจ้ามาเจ้ามาฮอดนี่เจ้าขี่ ขี่ทั่วไปบ่
ขี่รถ
ขี่รถ
อืม
เอาน้ำลายดิจ้ะขี่ได้ได้
น้ำหลายมันก็อยู่น้ำก็อยู่พุ่นเนาะคอยขี่นำทางถนน
เด้อ
มันที่เป็นได้ไดมันก็ขี่
อ้าว
จักแล้วบัดมางานน้ำมันสิท่วม
มันบ่ท่วมบ่
จักแล้ว เบิ่งนี่แล้ว
มันบ่ท่วมบ่บ้านเจ้า
จะฮู้ในใดว่ามันบ่ท่วม
คอยฮู้ บ่ลาวคุมบ่เข้ามาจ้ะไปน้ำบ่ท่วม
ทำไมย่านน้ำท่วมลาวก็มี
น้ำท่วมเนาะ
อืม
ก็
คอยย่านคือกันแหละน้ำท่วม
ย่านติ
ไปบ่ได้บ่จ้ะรถรถใหญ่ไปบ่ได้บ่น้ำท่วม
ไปบ่ได้แล้ว
ไปบ่ได้
อืมรถน้อยก็ไปบ่ได้รถใหญ่ก็ไปบ่ได้แล้ว
น่ะ
คันน้ำท่วม
นำมาทวนเด็ก ไปได้
ไปได้คือกัน
อื
น้ำถ่วง
ม นางร่อย
มุมปีไม่ก็ไปดู
อย่าน้ำท่วม
มุมปี
ไปบ่ได้
อันแรกไม่จ้ะ
นี่แหละดินดอนนี่เจ้าขุดเห็ดหุมขุมก่อน
พัน น้ำบิ ก็น้ำบิ
โดย
พัน
เด้อเห็ดหัวก่อน
กับพันเฮิงอากาศน้ำบิ
โดย โอ้กู
ยังสิได้
พันเฮิงตะมุยไป
อันนั้น เจ้าบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้แล้ว
ไป ไป
บ่ได้คือกันหั่นเลย
ไป อัน
ชื่อได้ได้มาปลูกมันสิปลูกสิใช้เจ้าบ่เฮ็ดในเมื่อเจ้าบ่เฮ็ด
ลูกคอยเว้าแล้วให้ชื่อมาพี่ก็สิปลูกนี่ก็สิเฮ็ดหัวหาง
เฮ็ดก่อนตี้แหละพอนดเรายังเฮ็ดโลด
มันทาผู้บัวยันบ่ได้มันเว้านี่
ห่วยเฮ็ดก่อนแล้วมัน มันมีเนี่ยมันต้องได้ครับมีหัวมีสวนมันต้องได้
โดย
มันบ่มีหัว ชื่อมาก็เจ้าบ่ปลูกคือเก่าคือเก่านั่นแหล้วมันก็เฮ็ดบ่ได้
คือเก่าแล้ว
มันต้องมีหัวมีสวนมีทุกอย่างเลยน้องเลย
ปลูกแล้วอังจะมาวันนี้เขาสิปลูก
ต้องเฮ็ดหัวก่อนเอามาใช่
ปลูกนี่ร่อนแต่งามๆเด้อนูนอันนี้เด้อ
อืม
งามได้พอนุดว่า
ต้องเฮ็ดหัว ก่อน
คนตกแบบนี้โอ้ยงามขนาด มันเป็นเด้
เอาไปแล้วเราต้องเฮ็ดหัวเฮ็ดขังก่อนเฮ็ดหัวให้มันเรียบร้อยจากปลูกหยังมันก็ยังสิง่าย
โดย
ให้สิได้อยู่ได้กิน ปลูกเจ้ามันก็บ่ได้อยู่ได้กินแล้ว แม่นละว่าข้อยเว้า
แม่
มุยก็
เจ้าก็ต้อง
ก็ไม่เอาไว้
นี่หยังล่ะ
จ้ะ
ก็ ก็
มันอยากพี่ลอกบ่
ผีนี่ใช้หลอกนะ บ่นามนเพลง
จักนะจ๊ะ
สะดาวกันเอาลุมพิอู
เนี่ย
อันอันบุกก็จูอันโดวันละเออจู จูจุ่มบอก บมปูอ่ะอ่ะเอ็นนังพีนังพี
อืม
จูโดนจัดเอ็นโด
นี่แหละไม้จิกนี่กัน
เก่า
เอ้ยไม้จิบวิก
ดัมบี้ดัมบี้ เก่าเรียนเยอะอันโด
นี่แหละนะ
คอย
นี่
ให้มีเงินก็สิใส่ปลัดแขน
อย่าเว้านะ
ว่าเขาว่าบ่สิให้พักให้เงินเขาสิใส่ปลัดแขน
อืม
ใส่มือนี่บ่จอยงามนะ
อืม
ชื่อให้แม่บ่จอยโด้
เอาหยังชื่อเดี๋ยวนี้นะเอาเงินไม่ใช่ซื้อ
เอา
หาเห็ดหัวนี่คอยหาเจ้าเห็ดหัวอะไรก็โคตร
เออก็สิเฮ็ดอยู่
เมื่อใดสิเฮ็ด
มื้ออื่นเฮ็ดมื้ออื่นก็ได้ สิเป็นหยังเห็นคนบ่ตกได้เห็นคนตกโอ้ คอยทางคนเขาแล้ว
ต้องตัดไม้ตัดตอกมาใส่ เห็ดทีทีนี่ตี้
แม่นี่คนมาหาบ่บ่จอย ไม่วิกไม่นี่
ห่วยพระจักแล้วเนาะบ้านเจ้าคอยสิจักน้ำบ่
อำบ้านเจ้านี่หายบ่
บ้านคอยบ่มีไม้แบบนี้
บ่มีบ่ มื้อนี้คน คนที่เข้ามาเข้ามาแล้วบ่จอยเอ้ย เห็นเจ้าน้ำท่วมอยู่ไสเจ้าสิอยู่นี่
ห่วยเมื่อแล้ว
อ้าวเมื่อไงที่นี่นะไปได้หมดบ่จอย
ไปได้ เป็นยังสิไปบ่ได้น้องน้องบุญเพลง
ย่านไปบ่ได้
มึงหลอดกันเด้อ
อืม
หลอดกันพอดีโปไป
อืมบ่เวียงนี่อยู่บ้านใดบ่เวียงนี่ข้อยลืมบ่ว่าจ้ะ
บ้านเดียวกับข่อยนี่แหล้ว
เดียวกันบ่
อืม
มันก็ต้องมือของเขาที่ไอ้อันออตั้งอาลวงตัวอันเอาสองอาลวงตัวแก่ๆที่